สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ประกาศ อัศจรรย์ สิบ อย่างนี้ จะเกิดขึ้นกับท่านทันที แค่เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เท่านั้นจริงๆ อัศจรรย์ สิบ อย่างนี้แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ได้รับเลยทันที ขณะดำเนินชีวิตบนโลกนี้คือ หนึ่ง วิญญาณเก่าที่เป็นคนบาปต้องคำสาปได้ตายไปแล้ว สอง ได้บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า สาม ได้เป็นลูกของพระเจ้าที่ทรงรักดังแก้วตาดวงใจแล้ว สี่ พระเจ้าเข้ามาสถิตอยู่ด้วยภายในร่างกาย ห้า ได้เข้ามาอยู่ในอาณาจักรสวรรค์แล้วขณะนี้ หก พระเจ้าได้ทรงให้ฉันนั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ เจ็ด ได้รับมรดกเป็นรางวัลตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ถึงโลกหน้า กลุ่มที่สองจะได้รับเมื่อหมดลมหายใจ วิญญาณออกจากร่างคือ แปด จะได้รับร่างกายใหม่ที่เต็มไปด้วยสง่าราศีเหมือนพระเยซูคริสต์ เก้า จะได้อาศัยอยู่กับพระเจ้าในฟ้าใหม่ โลกใหม่ ด้วยร่างกายใหม่นิรันดร์ สิบ จะได้อาศัยอยู่ใน Holy of Holies อภิสุทธิสถานที่ประทับของพระเจ้าตลอดนิรันดร์ เพียงแค่เปิดใจเท่านั้นจริงๆ พระเจ้าอวยพรครับ